ชาวเมษค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ สิบแปด เมษายนนะคะ คุณได้พลังงานนะคะเก้าคทากลับหัว ส่วนเขาเป็น The Moon นะคะ ขึ้นมากลับหัวเหมือนกัน บรรยากาศในความสัมพันธ์ดีขึ้นนะคะ คุณคลายความกังวลนะคะ คุณลดกำแพงในใจลง ถ้าเคยมีปัญหากับคนรัก เคยเถียงกันเนี่ย วันนี้เป็นไปได้เหมือนกันว่าจะมีการปรับความเข้าใจนะคะไพ่เขาเนี่ยเป็น The Moon ที่กลับหัวด้วย เขาอาจจะมาบอกอะไรกับคุณ บอกความรู้สึกที่เก็บเอาไว้ หรือว่าอาจจะสารภาพผิดกับคุณก็ได้ เมื่อได้ฟังความจริงแล้วทำให้คุณโล่งใจสบายใจมากขึ้นนะคะ แล้วก็ลดกำแพงในใจนะ แนวโน้มทิศทางความสัมพันธ์มันก็จะดีขึ้นนะคะ ความจริงคือสิ่งที่ดีที่สุดอยู่แล้วเนาะ มี remain positive นะคะ ก็คือคนทั้งคู่อ่ะยังมีความหวัง ยังมีความคิดถึงความสัมพันธ์ในแง่บวกอยู่นะคะ คือยังอยากไปต่อนะ แล้วก็มีไพ่ finance and career นะคะ วันนี้อาจจะเป็นวันหนึ่งที่มีความสำคัญเลยเกี่ยวกับเรื่องงาน ไม่ว่าจะเป็นตัวคุณเมษหรือว่าตัวคนรักของคุณนะคะ อาจจะมีเรื่องสำคัญต้องทำหรือว่าจะมีข่าวดีเรื่องงานนะคะ เพราะว่าได้พลังงาน remain positive ด้วยนะ